7 อันตราย คน 7 ลักษณะที่ผู้นำไม่ควรช่วงใช้ จากตำราพิชัยสงครามเจียงไท่กง 1. ผู้โง่เขลาไม่มีหัวคิดวางแผนการ หากให้เขานั้นมีตำแหน่งยศศักดิ์อันสูงส่ง คนเหล่านั้นแม้จะมีความกล้าหาญแต่ก็จะดูหมิ่นดูแคลนการทำศึกหวังแค่พึ่งฝีมือการรบเพื่อหวังประสบความสำเร็จ ผู้นำจึงไม่สมควรใช้คนประเภทนี้เป็นแม่ทัพผู้นำการทำศึก 2. คือการใช้ผู้มีความสามารถอันจอมปลอมไร้ซึ่งความรู้แต่มีชื่อเสียง ชอบพูดจาเหลวไหล ชอบติเตียนผู้อื่น ดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่น คิดวางแผนการใดๆ ก็มักมองผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้ง ผู้นำไม่ควรใช้คนเช่นนี้มาร่วมปรึกษาหรือร่วมงาน 3. ผู้ที่มองจากภายนอกดูผุดผ่องบริสุทธิ์แต่งกายเรียบง่าย พูดจาไม่หวังลาภผลชื่อเสียงถ่อมตน แต่แท้จริงแล้วแอบตักตวงผลประโยชน์ชื่อเสียงทางเบื้องหลัง คนเช่นนี้เป็นดาบซ่อนคม ผู้นำไม่สมควรใกล้ชิดคนเช่นนี้เป็นอย่างยิ่ง 4. ผู้แต่งกายเลิศหรู พูดจาแต่ละคำก็พูดถึงแต่บุญกุศล พูดจาด้วยวาทการสอนสั่ง เปิดเผยความรู้ความสามารถของตนเองแก่สาธารณชนทั่วไป แสดงความเป็นปราชญ์สมบูรณ์แบบ แต่หากเมื่อถูกขัดแย้งก็มักเก็บความแค้นเก็บเงียบอยู่ในใจเพื่อรอวันแก้แค้น คนเช่นนี้เป็นคนกังฉินโดยสันดาน ผู้นำไม่สมควรเชื่อฟังคำพูดอันโอ้อวดของคนเช่นนี้ 5. ผู้ที่มีสีหน้ายิ้มแย้มต้อนรับ แต่มักโลภทั้งในตำแหน่งและทรัพย์สิน คิดหาแต่ผลประโยชน์ตลอดเวลา คิดเล็กคิดน้อย โดยไม่คำนึงถึงการใหญ่ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ชอบพูดจาประจบประแจงเจ้านาย ผู้นำไม่ควรใช้คนเช่นนี้เป็นลูกมือบริวารช่วยทำงาน หรือให้ตำแหน่งหน้าที่ในราชการ 6. ผู้ที่ปกปิดคุณงามความดีของผู้มีความสามารถ ชอบความฟุ้งเฟ้อ ใช้วัสดุอย่างดีมีค่ามาตกแต่งสร้างพระราชวัง ใช้ทรัพย์สินสุรุ่ยสุร่ายโดยใช่เหตุ ส่งผลให้สร้างความยากลำบากแก่ราษฎร ผู้นำควรปิดกั้นคนเช่นนี้ไม่ให้ทำงานก่อการใหญ่ 7. ผู้ที่งมงายในไสยศาสตร์เวทมนต์คาถา ใช้อำนาจของวิเศษด้วยการบริกรรมคาถาศักดิ์สิทธิ์กระทำพิธีการงมงายอย่างใหญ่โต ผู้นำไม่สมควรเสาะหาคนวิเศษเหล่านี้มาทำงานตามคำล่ำลือ และนี่ก็คือ 7 อันตรายที่ผู้นำนั้นควรหลีกเลี่ยง จากตำราพิชัยสงครามเจียงไท่กง